เอาละครับผมก็จะขอสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำการหาปืนที่โกงที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือปืน M14 นะครับM14 ก็โกงอยู่แล้วแต่อัพ3เข้าไปนี่โคตรโกงยิงแบบเจาะๆรัวๆนะครับเกาะ4ก็เอาไม่ลงนะครับเกาะ4นะ วันนี้เราก็จะมาล่าหา M14 กันนะครับผมมากับทีมนะครับสุ่มทีมมาจังหวะนี้ผมจะไหวหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ดิมากับเพื่อน มาสุ่มทีมได้เยี่ยงใดเนาะ ฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้ยังไม่มีคนนะครับเมืองนี้ของเรายังไม่ค่อยมีนะครับเราอย่าเพิ่งไปบวกมากนะครับเดี๋ยวจะแรงรถนะจ๊ะ ก็ปืน M14 ก็เป็นปืนที่ เพิ่งมีการปรับมาใหม่นะครับผมปืนนี้ก็จะแรงมากเลยนะครับใครที่เคยเล่น M14 ก็จะแบบ รู้ได้เลยนะครับว่า damage มันโกงเกินนะครับดอกละ50อะครับถ้าไม่มีเกราะก็แบบโคตรโกง ยิงแบบ4เม็ดร่วงนะครับยิ่งอัพ3นี่โคตรรัว โอเคได้กระทะมาจังหวะนี้โอเคเราจะเล่นเซตปืนอะไรดีทุกคนเป็นM14 กับปืนชาร์จเป็นปืนอะไรดีครับตอนนี้ดูก่อนนะครับเราจะเล่นเซตแดงนะครับ M14 ผมมี skin ปืนเป็นสีแดงไม่แน่ใจนะครับว่าปืน skin ปืนนี้มันเจาะเกราะเท่าไหร่นะครับหรือว่าบวก damage เท่าไหร่อัตราการยิงเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันปืนนี้เป็นผมเสียมาประมาณ 1,700 เพชรนะครับปืนนี้นะครับปืน M14 กระโหลกแดงนะครับ โคตรแรงอะ แบบ ยิงแบบร่วงอะเอาง่ายๆตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนผมเจอ M4 ผมจะชิลเลย ตอนนี้ไม่มีคนแล้วก็ฟาร์มไป เปิดกล่องสักหน่อยจังหวะนี้ได้อะไรมาเนี่ย เปิดกล่องไปโอเคกระเป๋า3 2อันเลยมีใครเอาไหมเนี่ยกระเป๋า3จังหวะนี้พาราก็เก็บพารามาก่อนนะครับเอามาใช้ก่อนยามจำเป็นนะครับทุกคนจังหวะนี้ คนก็เหลือ40คนนะตอนนี้กดมาเป็นทีมนะครับ rank Grandmaster ไม่ใช่ rank แดงนะครับโอ้นี้ได้ MP40 มาแล้วครับผม MP40 อัพ7เลเวลตันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาทำการรีวิวนะครับโอ้ยแล้วเพื่อนผมเจอ M14 จังหวะนี้ก็สวยเลยครับจังหวะนี้ผมวิ่งไปเอา M14 เลยทุกคน แล้วเมืองนี้แบบเงียบมากเลยนะไม่มีคนเลยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องได้ M14 ก่อนนะครับผมเกาะทรงเกาะ3อย่างเงี้ยเอาผมไม่ลงนะครับผมยิงเจาะเกาะหมดเลยนะครับถ้าใครยิ่งมีตัว skill เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น skill ตัวละครที่แบบเจาะเกราะด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็โกงอีกนะครับปืนนี้ สำหรับคนที่ยิงหัวไม่ค่อยเป็นนะครับใช้สำหรับปืนนี้ได้นะครับปืนนี้มันยิงหัวมันก็ยิงยากอยู่นะครับแต่ถ้ายิงตัวเนี่ยแรงบอกเลย ยิงตัวก็ตายได้นะครับปืนนี้เผลอๆชนะยิงหัวด้วยนะเพราะว่ามันรัวไงมันรัวแล้วมันแบบ มันแรงอ่ะทุกคนเข้าใจไหมรู้จักปืนนี้ปะปืนอะไรวะ คล้ายๆคล้ายๆ SVD อ่ะแต่ว่ามันแรงน้อยกว่านะครับผมแต่ มันแรงน้อยกว่าแต่อัตราการยิงมันมากกว่านะครับนี่ XM8 ก็ดีนะครับสำหรับ XM8 ลากหัวง่ายนะครับผม แต่ภารกิจของเราคือเราจะมารีวิว M14 นะครับทุกคนจังหวะนี้ โอเคเพื่อนผมเจอคนไหมจังหวะนี้ยังไม่มีคนผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ถ้าเราอยากได้ที่หนึ่งนี่คือเราต้องแบบ ของเราต้องฟูลนะทุกคนเก็บปืนนี้ไว้ก่อนปืนไฟเอาไว้เจาะไอวอลนะครับทุกคน นี่โอเคจังหวะนี้ก็เก็บระเบิดมาเรียบร้อยนะครับเวลาเข้าไฟ จังหวะนี้ก็วิ่งตามเพื่อนไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนเจอศัตรูเพื่อนมาร์กอะไรกระเป๋า2ผมมีกระเป๋า3แล้วทุกคนไม่ต้องหรอก <laughs> ไปเลยทุกคนจังหวะนี้อะไรเนี่ยปืนอะไรเนี่ยโอ้โหบาเลตเล่นไม่เป็นนะครับผมเล่นสไนไม่เป็นนะครับทุกคน
ไปตรงนั้น
ฟาร์มไปจังหวะนี้เจอคนหรือไม่เพื่อนเหมือนเพื่อนจะเจอคนนะ จังหวะนี้ผมฟาร์มไปก่อนทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจังหวะนี้โอ้โห โคตรตึง คนยังไม่ยุบเลยนะครับผมตอนนี้คนไม่ยุบเลยแล้วผมอยากยิงคนมาก M14 เลเวล 1 ก็ล่วงได้นะครับทุกคนแล้วจังหวะนี้มีเสียงเท้าที่เพื่อนเพื่อนล้ม จังหวะนี้ผมจะลัด รัวไปรัวไปรัวไปจังหวะนี้จะเข้าไฟทุกคน มา ใครดีดไปโอ้เห็นศัตรูดีดไปเมื่อกี้ ทำอะไรอยู่ตรงนี้อาจารย์สวย อะไรตรงนี้ปึ๊บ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 นี่ดอกละ40ดอกละ40เจ็บเจ็บเราตั้งไอวอลไปเลยครับทุกคน เจอระเบิดแฟตเอ้ยไม่ใช่ดิเจอระเบิดนี่ไฟไม่ได้ห่อไปหนึ่งทีปุ๊บไม่โดนครับมันซิกแซก เจาะเจาะเจาะนี่ดอกละ50ดุ้งดุ้งดุ้งเจาะไอวอลครับเจาะไอวอลเจาะไอวอลครับเจาะไอวอลอ้าววิ่งมายิงกันล่วงนี่ครับดอกละ57ไม่ตายให้รู้ไปนะครับช็อตนี้ทุกคน โหได้ไปแล้วคิวหนึ่งจังหวะนี้ลาดเพื่อนแบบชิวๆ10วิวได้ไง ไม่ใช่ละ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับทุกคน ผมก็ซื้อไอ้นี้มาเลยนะครับแม็กอัตราการยิงกับ scope 4มันจะช่วยให้เรายิงรัวยิ่งขึ้นนะครับแบบโคตรโกงที่สุด นี่ scope 4กับแม็กลั่นนะครับ บอกได้เลยว่าถ้ามีเก็บเสียงอีกสักนิดนึงอ่ะมีเก็บเสียงอีกสักกระบอกเอ้ยไม่ใช่มีเก็บเสียงอันนึงอ่ะโคตรดีปืนนี้แบบยิงนิ่งมากทุกคนคือแบบ อยู่แบบอยู่ไกลๆอ่ะแล้วแบบศัตรูวิ่งมายิงแบบปัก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 ล่วงโคตรแรง และแบบมีเก็บเสียงอะเสียงมันเบาไงคล้ายๆสกาใครเคยเล่นสกาเก็บเสียงก็จะรู้ดีนะครับผมสำหรับสกาเก็บเสียงนะมันเสียงมันจะไม่ลั่นนะครับเสียงมันจะนิ่งยิงลื่นๆเลยนะครับสำหรับปืนสกา จังหวะนี้ผมก็วิ่งไปก่อนนะครับตอนนี้ก็คนก็เหลือ36คนนะครับได้มา1คิวนะครับผม เราจะหา M4 level 3 ได้จากไหนเราต้องอัพนะครับผมตรงนี้เหมือนจะเห็นศัตรูข้างหน้านะครับเรียกเพื่อนมาก่อน ตรงนี้มันเห็นศัตรูข้างหน้านะครับ มีอยู่กี่คนไม่รู้เมื่อกี้เห็นแวบๆน่าจะ2คนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ เหมือนศัตรูจะวิ่งไปข้างหลังนะครับ ทีนี้ผมรอดูเชิงก่อนรอดูเชิงก่อนว่าศัตรูเขาจะวิ่งมาทางไหนเหมือนวิ่งไปข้างหลังนะเมื่อกี้ โอเคเราก็จะตามไปนะครับมันเห็นศัตรูแวบๆที่ เมืองอะไรวะ เมืองข้างหลังอะครับนั่นไงศัตรูเก็บอยู่อะไรอยู่ไม่รู้อะ จังหวะนี้เราจะไปเลยเราจะไปเลยอะไรเพื่อนยิงได้มาคิวนึง โอเควิ่งไปเมืองนี้แหละเมื่อกี้ผมเห็นศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนวิ่งไปวิ่งไป จังหวะนี้คนก็เหลือ36คนโอ้โหน่าจะอยู่เมืองนี้แหละ เราดูเชิงก่อนครับเพราะบางทีแม่งศัตรูดักนี่ไงเจอแล้ว โอเค2ตัวเหรอเอามาดิ มาดิก็มาดิครับ MP40 กับ M14 อันดับ1จังหวะนี้อ้าวแล้วยิงอะไรอ่ะน้องยิงอะไรเจาะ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 โอ้โหเฮ้ยรัวนั่นน่ะรัวนั่นน่ะ นี่เอาระเบิดผมไปเกณฑ์เอาระเบิดผมไปเกณฑ์เอ้ยอะไรอ่ะ M14 level 3ทุกคนโอ้โหสวยเลยอย่างงี้ งี้โคตรรัว งี้โคตรรัวผมปาระเบิดยัดไปก่อน ปาระเบิดแฟดยัดไป เอาแล้วใครดาวอยู่ตรงนี้ก็เสร็จผมดีครับคน <laughs> ใครดาววะ นี่เหมือนศัตรูจะอยู่ในนี้นะครับ เราจะวิ่งเราจะวิ่งลูดเราจะลูดเราจะลูดปื๊ดแจ็คเจาะด้วย M14 นะครับ นี่โคตรโกง เอา M14 ชาร์จนะครับทุกคนเป็นไง M14 ชาร์จโคตรโกง <laughs> ไม่เพราะว่าผมยิง M14 แบบเอ้ยเขาเรียกว่าไงยิงปืนชาร์จก็ไปเยอะแล้วเลยเอา M14 ชาร์จ และจังหวะนี้เพื่อเราดาวโอเคขอเก็บศพนี้ก่อนนะครับมีอะไรบ้างโอ้โหไม่มีอะไรเลย อ๋อมันยิงกับศัตรูฝั่งตรงนู้นหรือเปล่านะเห็นกล่องศพเต็มเลยน่าจะใช่นะ เกาะ3อุ้ยเกาะผมจะพังแล้วขอไปเอาเกาะ3ก่อน เกาะ3เกาะ3เกาะ3โอ้โหเกาะ3จะแตกอยู่แล้วเหลือนิดเดียวผมเอาเกาะ2ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปซื้อเกาะ4ที่ตู้ม่วงเอานะครับทุกคน วันนี้แล้วก็วิ่งหาศัตรูไปก่อนเผื่อศัตรูมัน เผื่อมันเหลี่ยมมามันดักมันอะไรอย่างนี้ไงเราก็แบบจะได้ดูเชิงดูอะไร โอเคเหมือนจะไม่มีตอนนี้คนก็เหลือ25คนนะครับผมแล้วก็วิ่งขึ้นเขาไปเลยครับตามเพื่อนไปนะครับ เผื่อเพื่อนเจอศัตรูนะครับผม บางทีก็ต้องระวังศัตรูจากมุมสูงนะครับวิ่งอยู่ก็อาจจะล่วงได้นะครับเจอคนแบบเก่งๆนะครับผม แล้วเพื่อนยิงดาวไปน่าจะมีคนแหละเราจะวิ่งไปช่วยเพื่อนเลยจังหวะนี้ คนเหลือ23ชิวๆนะครับทุกคนชิวๆชิวๆวิ่งไป ทรงแซดทรงแซดทรงซุยโอ้โห ไปไปไปในวงนี้เหมือนเอ้าเมื่อกี้มีคนอยู่เลยไม่มีนี่หว่าเพื่อนยิงไปหมดแล้วโอเค โอเคเพื่อนยิงไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อเกาะ4กันนะครับทุกคนใช้เกาะ4นะครับบอกได้คำเดียวว่าโคตรถึก ไอเกาะ4เนี่ยโคตรเขาเรียกว่าไงโคต
อยากได้เงินซื้อไอเทม
รถึกอะถ้าไม่มีตัวเจาะนี่เอาไม่ลงนะเกาะ4นะซื้อเกาะ4มา โอเคได้แล้วโอเคซื้ออันนี้มา1อันโอเค เหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูผมยิงไปปอกปอกปอกล่วง ซ้ำด่วนซ้ำด่วนนะครับทุกคนตัวนี้วิ่งไป มันจะมีหลายตีนะครับทางนี้มีหลายตีมากเลยมีหลายตีมากเลยช่วงนี้ ทำยังไงอะไรคนนี้ทำอะไรนี่ไงเจ M14 น่าจะเกาะ3นะตัวนี้ดอก3ดอก38เจอผมซิกแซกเจอผมยิงแบบนักแข่ง จังหวะนี้ทำไง โอเคข้างหน้ามีคนนะครับข้างหน้ามีคนเหมือนจะอยู่ในนี้เหมือนจะอยู่ในนี้ เพื่อนเข้าเลยเพื่อนเข้าเลยผม นี่ไงปืนยิงเจาะไปยิงเจาะไป อยู่ในไหนอ๋ออยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนี่ไงเจาะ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 นี่โดนหัวครับโดนหัว โดนหัวบอกได้คำเดียวว่าทำเป็นนั่งทำเป็นนั่ง เอ้ยเอ้ยบนมีคน โห ดีเลือดยุบไปครึ่งหลอดพันยาด่วนเลย บนนี่มีคนเยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวขอเอาเป็นซองยาวนะครับผมทางนี้ late game ซองยาวยิงกับ 2-3 ทีนี่โคตรโกงไป ไหนเมื่อกี้ขอพันยาแป๊บนึงขอพันยาแป๊บนึงอ๋อเจอแล้วฝั่งนู้นเหรอนี่ไงเจาะไป เจาะไปเจาะไปไม่โดนเลย จึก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 นี่ไงโคตรโกงทุกคน จึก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 นี่ไง8 คิวแบบนิ่มๆโหแล้วคนดู ทำไมกดไลค์พี่ดิครับทุกคน ไปไป จังหวะนี้ เอาแล้วโดดออกนอกหมอกมาทำไมอุ้ยมีคนครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปืนอะไรมาเนี่ยแรงกันนะเนี่ยขอพันยาก่อนแป๊บนึงจังหวะนี้เหลือ7คน เหลือ7คนเราจะที่1หรือไม่ครับ พันยาก่อนเจาะไปอ๋อวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วงค่อนข้างแรงครับตอนนี้เราจะรีบเข้าวงก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยไปยิงเอาข้างหน้าครับ โอเครีบเข้าวงเลยรีบเข้าวงด่วนๆเลยตอนนี้ ไม่มีอะไรมากเข้าวงด่วนๆครับทุกคน โอเค อยู่ไหนกันหมด อยู่ไหนกันหมด เหลืออีก3ตัวนะครับ น่าจะคนละตี้อ้าวเพื่อนยิงไปแล้ว ก็เหลืออีก2คนจังหวะนี้ที่1ความหวังของเรานะครับคนที่1อ้าวเหลือตัวสุดท้าย เหลือตัวสุดท้ายครับทุกคน ที่1แน่นอน 100% จังหวะนี้ โหตัวสุดท้ายอยู่ไหนด่วนๆตัวสุดท้ายอยู่ไหน ตัวสุดท้ายอยู่ไหนเอ้าเห็นอะไรดีดอยู่บนหลังคาเห็นอะไรดีดอยู่บนหลังคาจังหวะนี้เราวิ่งไปเลยเราวิ่งไปเลย เราจะเอา9คิวนะครับผมนี่ M14 โคตรโกงบอกเลยใครอยากเล่นตามพี่นะครับก็อย่าลืมไปใช้กันได้นะครับ M14 นะครับเก็บเสียงโคตรโกงเอาติดเกาะตายนะเนี่ยเอาเพื่อนรัดโอ้ my god เพื่อนรัดผมได้ยังไง โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ M14 ของพี่นะครับคลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องพี่นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ